สวัสดีครับ ผมตินนะครับ และขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel TH Cars ครับ วันนี้ผมอยู่กับรถคันนี้นะครับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สาม ในตัวถัง เก้าเก้าหนึ่ง นะครับ ซึ่งคันนี้ก็เป็นรุ่น เก้าเก้าหนึ่ง ก่อนถูก Minor Change นะครับ หรือที่คนชอบเรียกกันว่า เก้าเก้าหนึ่งจุดหนึ่ง Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง รุ่น เก้าเก้าหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยเริ่มผลิตตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสิบหก นะครับ และรุ่น จี ที สาม คันนี้ก็จะผลิตจากปี สองพันสิบสาม ถึงปี สองพันสิบหก นี่ผมนั่งอยู่ตรงนี้แล้ว เราก็มาเริ่มดูที่ฝากระโปรงหน้ากันเลยนะครับสำหรับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง จุดหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือเครื่องที่วางอยู่ข้างหลังนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าข้างหน้าเนี่ยจะเป็นช่องเก็บของ ไซส์ของช่องเก็บของนี้ก็ใช้ได้นะครับ ความจุก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลิตร ใส่กระเป๋าใบเล็กๆ ได้อย่างสบายๆเลยครับ แถมเหมือนที่เห็นเมื่อกี้ผมยังเข้าไปนั่งได้เลยนะครับ ในนี้ก็มีที่เก็บเครื่องมืออยู่นะครับ และแผ่นพลาสติกนี้ก็ถอดออกมาได้ด้วย ซึ่งข้างใต้นี้ก็จะมีพวกแบตเตอรี่ที่เติมน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ มาพูดถึงดีไซน์ของคันนี้นะครับ จี ที สาม เนี่ยเป็นรถที่ Porsche เขาพัฒนาออกมาเพื่อใช้ขับในสนามแข่งนะครับ มันก็จะมีฟีเจอร์หลาย ๆ อย่างที่มันทำให้ดีไซน์เนี่ยดู aggressive มากกว่าพวก Carrera ธรรมดาไปนะครับ ซึ่งพวกนั้นก็จะมีไว้ขับสบายขับทุกวันซะมากกว่านะครับ แต่ยังไงดีไซน์ของคันนี้เนี่ยมันก็ไม่ aggressive เท่า จี ที สาม อาร์ เอส เพราะคันนั้นคือ hardcore ดิบ ๆ ที่สุดของ Porsche เก้าเก้าหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ มันก็ต้องมีลุคที่จะสมกับจุดประสงค์ของมัน ที่ต่างจากรุ่นอื่น ๆ นะครับ คือ จี ที สาม เนี่ยมันจะมีกันชนที่เป็นเหมือนตัว V ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีเส้นอยู่ สี่ เส้นนะครับสองฝั่งนี้แล้วก็ สอง ฝั่งนี้ ไม่เหมือนรุ่นอื่น ๆ ที่เส้นพวกนี้มันจะเฉียงไปอีกข้างนะครับ แล้วมันก็มีแค่ สอง เส้นเท่านั้น เหมือนในรูปแบบนี้นะครับ นอกจากนี้ช่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นช่องจริงหมดเลยนะครับ ไม่เหมือนรุ่นอื่น ๆ ที่บางช่องเนี่ยมันอาจจะปิดอยู่นิดหน่อยนะครับ แบบนี้เนี่ยมันก็ดู aggressive มากขึ้น แถมยังช่วยเรื่อง performance ได้จริง ๆ ด้วยครับ ช่องตรงกลางตรงนี้นะครับ มันก็ดูดอากาศเข้าไปแล้วมันก็ออกจากช่องตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะช่วยให้ข้างหน้าของรถเนี่ยมี down force มากขึ้น มันจะได้เกาะถนนได้แล้วก็เลี้ยวได้ดีขึ้นนะครับ สุดท้ายก็มีลิ้นหน้าที่เป็นพลาสติกสีดำตรงนี้นะครับ ซึ่งก็มีอยู่รอบคันและจะช่วยเรื่องการตัดอากาศ แล้วก็ down force เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ มาข้างๆนะครับ body ของตัว จี ที สาม เนี่ยก็จะมีโปร่งหลังที่กว้างขึ้นมาจากตัวรถนะครับ และสำหรับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง รุ่น เก้าเก้าหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยมันจะมีความกว้างอยู่ สาม ระดับนะครับ ระดับแรกคือพวก Carrera รถขับ สอง นะครับที่จะแคบที่สุด ต่อมาก็จะมีพวก Carrera ขับ สี่ แล้วก็รุ่น จี ที สาม แล้วก็ที่กว้างสุดก็คือพวกรุ่น Turbo กับ จี ที สาม อาร์ เอส ที่จะมีช่องลมอยู่ตรงนี้นะครับ และมาที่ล้อนะครับ หน้าหลังเนี่ยคันนี้ก็จะมีล้อ ยี่สิบ นิ้วนะครับ และที่เจ๋งคือล้อของคันนี้เนี่ยมันเป็นล้อ Center Lock นะครับ ซึ่งก็นำมาจากพวกรถแข่งของ Porsche นะครับ แล้วก็จะเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถ นอกจากนี้เนี่ยถ้าถอดล้อมันก็อาจจะลำบากนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า center lock พวกนี้เนี่ยมันใส่มาแน่นมากๆเลยนะครับ คันนี้ก็มีออปชันเบรก พี ซี ซี บี หรือว่า Porsche Ceramic Composite Brake นะครับ ซึ่งสร้างมาจากคาร์บอนแล้วมันก็จะระบายความร้อนได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ดีมากเลยนะครับ ลองดูในคลิปนี้นะครับ จะเห็นว่าเบรกเนี่ยมันร้อนมากเรืองแสงเลย แต่มันก็ระบายความร้อนได้อย่างดี ถ้าใครอยากรู้นะครับออปชันเบรกเซรามิกเนี่ยจะมีราคาอยู่ประมาณ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ซึ่งก็แพงมากทีเดียว แต่ถ้าใครใช้ไปขับในสนามบ่อยๆเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนครับ ยางของคันนี้ก็จะกว้างมากเลยนะครับ ข้างหน้าเนี่ยก็เป็นยาง สองสี่ห้าทับสามสิบห้า และข้างหลังก็เป็นยาง สามศูนย์ห้าทับสามสิบ ถ้าเราดูจากข้างหลังนะครับ เราจะเห็นว่ายางหลังของคันนี้เนี่ยมันกว้างมากเลยครับ ซึ่งก็จะช่วยให้คันนี้เนี่ยมันเกาะถนนได้ดีมาก แล้วก็มี grip ตลอดเวลาเข้าโค้งนะครับ แต่เปลี่ยนยางทีก็แพงใช้ได้เลยนะครับ มาข้างหลังนะครับ อย่างแรกเลยที่เราจะเห็นคือปีกหลังของคันนี้นะครับ ผมชอบปีกแบบนี้มากเลย เพราะมันไม่ได้ใหญ่มาก มันไม่ได้เล็กมาก ผมว่ามันไซส์กำลังดีเลยครับ มันไม่ได้ใหญ่เวอร์เหมือนกับพวก จี ที สาม อาร์ เอส นะครับ นอกจากนี้นะครับ ข้างๆปีกมันก็จะมีเขียนว่า สามจุดแปด อยู่นะครับ ซึ่งก็มาจากเครื่องที่มีขนาด สามจุดแปด ลิตรนะครับ แต่ที่ต่างจาก Carrera ธรรมดาคือคันนี้เนี่ยมันมีช่องลมข้างๆตรงนั้นนะครับ และช่องลมทุกช่องของคันนี้นะครับ มันเป็นช่องจริงทั้งหมดเลย มันไม่มีช่องปลอมเหมือนที่รถใหม่สมัยนี้เขาชอบมีกันนะครับ และสุดท้ายตรงนี้เนี่ยก็มีท่อคู่ที่อยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกรถ จี ที ของ Porsche นะครับ และท่อพวกนี้เราก็สามารถปรับความดังได้ด้วยครับ ถ้าใครคิดว่าเปิดฝากระโปรงหลังมาแล้วจะเห็นเครื่องนะครับ ก็เตรียมตัวผิดหวังได้เลยนะครับ เพราะพอเราเปิดมาเนี่ยมันก็จะเห็นแค่นี้เลยนะครับ Porsche เขาคงไม่อยากให้คนมายุ่งกับเครื่อง เขาเลยปิดไว้ทั้งหมดเลย ถ้าเราจะทำอะไรกับเครื่องก็ต้องถอดแผ่นนี้ออก และอาจจะต้องถอดกันชนหลังออกด้วยนะครับ มันก็อาจจะลำบากหน่อย แต่ทำแบบนี้มันก็เพื่อความปลอดภัยของรถนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเราจะถอดกันชนหลังเองเนี่ยมันก็ทำได้นะครับ บน YouTube มันก็มีวิดีโอสอนทำแบบนี้มากมายเลยนะครับ พอเราเปิดมาเนี่ยมันก็จะมีแค่นี้เลยนะครับ มันก็จะมีแผ่นปิดตรงนี้ที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ที่เติมน้ำมันที่เติมน้ำพัดลมสองอันเพื่อระบายความร้อน แล้วก็ตรงนี้นะครับที่เขียนว่า จี ที สาม แล้วก็ สามจุดแปด ซึ่งก็หมายถึงความจุของเครื่องนะครับ เครื่องของคันนี้นะครับก็เป็นเครื่อง เอ็น เอ สามจุดแปด ลิตร หก สูบวางนอนนะครับ ซึ่งก็ทำได้ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า แล้วก็แรงบิด สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร และจุดหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับ คือเครื่องนี้เนี่ยมันสามารถเร่งไปได้ถึง เก้าพัน รอบต่อนาทีด้วยนะครับ เข้ามาข้างในนะครับ มันก็จะรู้สึกสปอร์ตมากเลย วัสดุในนี้นะครับ ก็จะมีหนังนิ่มๆ มี Alcantara แล้วก็มีเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ trim อยู่นะครับ นั่งอยู่ในนี้ก็รู้สึกอยากจะซิ่งเลยนะครับ มาเริ่มที่เบาะนะครับ คันนี้เนี่ยก็มีออปชั่น full bucket seat นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกออปชั่นที่แพงมากเลย ถ้าจะซื้อรถมือหนึ่งใหม่ๆ แล้วก็ใส่ออปชั่น full bucket seat มา ราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ ห้าถึงหก แสนนะครับ แต่ที่มันแพงมันก็ดีจริง ๆ ด้วยนะครับ มันจับตัวเราเวลาเข้าโค้งได้ดีมาก แถมมันยังนั่งสบายพอสมควรเลยนะครับ นั่งนานๆ มันก็ไม่ได้รู้สึกเมื่อยหรืออะไรเลย position ของมันเนี่ยก็ต่ำมากเลย สมกับเป็น Porsche สมกับเป็นรถสปอร์ตจริงๆเลยครับ แต่เวลาขับก็รู้สึกเหมือนอยู่ในรถแข่งอยู่ตลอดเวลาเลย แต่มันก็มีข้อเสียบ้างนะครับ support ข้างๆ ตรงนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงหน่อย เวลาเราเข้าออกมันก็อาจจะเข้าออกยากหน่อย เราต้องดันตัวเราข้าม support มานะครับ ถ้าเราเข้าออกบ่อยๆ มันก็อาจจะลำบากนิดหน่อย นอกจากนี้เนี่ยเบาะพวกนี้มันปรับอะไรไม่ได้เลยนะครับ มันปรับได้แค่หน้าหลังอย่างเดียว ซึ่งเราก็ต้องใช้มือเราปรับเองนะครับ มันไม่มีมอเตอร์ไฟฟ้า บางคนมานั่งก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ เพราะมันปรับอะไรไม่ค่อยได้ แต่ยังไงผมก็คิดว่ามันมีข้อดีมากกว่าข้อเสียเยอะเลยครับ และออปชันนี้ก็เป็นออปชันหนึ่งที่คุ้มมากๆ ต้องมีใน จี ที สาม นะครับ มาที่พวงมาลัยนะครับ มันก็เป็นแค่พวงมาลัยเลย ไม่มีปุ่ม multifunction ไม่มีอะไรเลยครับ แต่เรียบง่ายแบบนี้ก็ดีนะครับ ผมชอบแบบนี้มากเลย ไซส์ของพวงมาลัยเนี่ยก็กำลังดีเลยนะครับ จับสบาย จับเข้ามือ ขับนานๆมันก็ไม่เมื่อยมือเลยนะครับ แต่ที่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือพวงมาลัยเนี่ยมันหุ้มด้วย Alcantara นะครับ สมมติว่าเราขับไปแล้วเหงื่อออกเนี่ย มันก็อาจจะรู้สึกแปลกๆหน่อย แล้วก็รำคาญนิดหน่อยนะครับ ผมว่าถ้ามันหุ้มด้วยหนังก็คงดีกว่านี้นะครับ ส่วนข้างหลังพวงมาลัยก็จะมี paddle shift นะครับ และ paddle พวกนี้เนี่ยมันมีน้ำหนักหน่อยนะครับ มันไม่ได้เป็นเหมือน paddle ที่กดไปเบาๆ แล้วก็เปลี่ยนได้ เราต้องใช้แรงเรากดจริงๆนะครับ แต่แบบนี้ผมว่าดีเลย เพราะว่ามันให้ feeling การเปลี่ยนเกียร์ได้ดีมากเลยนะครับ ขับไปก็รู้สึกเหมือนว่าเราต้องตัวติดกับรถอย่างดีตลอดนะครับ ขยับมาที่หน้าปัดนะครับ แน่นอนมันก็ต้องมีเป็น ห้า วงกลมที่เป็นเอกลักษณ์ของ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง ตรงกลางเนี่ยมันก็เป็นที่วัดรอบเครื่องความเร็วแล้วก็เกียร์ และที่วัดรอบเครื่องเนี่ยมันขึ้นไปถึง หมื่น รอบเลยนะครับ แต่ red line มันก็อยู่ที่แค่ เก้าพัน มาที่วงกลมที่ สี่ จากทางซ้ายนะครับ มันก็จะเป็นจอดิจิทัลที่เราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากให้มันแสดงอะไร ในจอนั้นมันก็มีแผนที่ media ข้อมูลเกี่ยวกับ performance การใช้แรงบิด และอันโปรดของผมนะครับ ที่วัดแรง G ซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์มาก แต่ดูมันก็สนุกดีนะครับ มาที่คอนโซลตรงกลางนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็มีปุ่มอยู่เยอะแยะเลย แล้วมันก็มีปุ่มว่างอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าเราเลือกออปชันมาเพิ่ม ปุ่มตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันมากขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็มีที่เปิดปิด Sport Exhaust ที่ปรับเกียร์ พี ดี เค ให้เป็น Sport ที่ปรับเสียงท่อ ที่ยก lifting ข้างหน้า ที่ปิด อี เอส ซี หรือว่าที่ปิด traction control ด้วยนะครับ ขึ้นมานิดนึงตรงนี้ก็มีเกียร์นะครับ ซึ่งเกียร์ของคันนี้เนี่ยก็เป็นเกียร์ พี ดี เค Dual Clutch เจ็ด Speed นะครับ ซึ่งเปลี่ยนเร็วมากเลยนะครับ และ Porsche เขาบอกมาว่าเกียร์เนี่ยมันเปลี่ยนได้เร็วกว่าเรากระพริบตานะครับ และจุดหนึ่งที่แตกต่างจากรุ่นอื่นๆนะครับ คือเกียร์ของรถ จี ที เนี่ยมันจะมีเส้น สอง เส้นอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เนี่ยมันมาจากไหน หรือว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงก็มีที่ปรับอากาศแล้วก็จอ infotainment นะครับ ซึ่งจอเนี้ยก็เป็นจอ touch screen แต่ว่าผมว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเท่าไหร่ ต่อ Apple CarPlay Android Auto อะไรแบบนี้ก็ไม่ได้นะเหมือนรุ่นใหม่ๆนะครับ และพูดถึงที่วางแก้วนะครับ ในรถคันนี้เนี่ยมันอาจจะดูเหมือนมันไม่มีที่วางแก้ว แต่จริงๆแล้ว ถ้าเรากดตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้ที่วางแก้วมันก็จะเด้งออกมานะครับ ซึ่งมันก็มีอยู่ที่วางแก้วอยู่ถึง สอง อันเลย นอกจากนี้เรายังปิดตรงนี้เข้าไปได้ด้วยนะครับ ให้มันดูสวยๆเหมือนเดิม และที่วางแก้วพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนไซส์ได้นะครับ เราก็ดึงตรงนี้มันก็ใหญ่ขึ้นแล้วก็เล็กลงตามที่เราต้องการ ผมเห็นมาว่าหลายคนเนี่ยไม่ชอบที่วางแก้วแบบนี้ แต่ผมว่าดีไซน์แบบนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่อัจฉริยะมากเลยครับ แล้วก็เห็นถึงความ over engineering ของพวกเยอรมันจริงๆเลยครับ ที่เก็บของในรถก็มีไม่เยอะนะครับ ตรงกลางมันก็จะมีช่องเล็กๆ ช่องหนึ่ง ตรงนี้ก็เปิดมาใส่ได้แค่โทรศัพท์อย่างเดียวนะครับ และช่องข้างๆประตูก็มีอยู่ สอง ช่องเล็กๆนะครับ ก็อาจจะใช้งานลำบากหน่อย แถมข้างหลังเนี้ยังใส่ของชิ้นใหญ่ๆไม่ค่อยได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันมี roll cage ติดอยู่ ก็อาจจะใช้งานทุกวันลำบากนิดหน่อยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามผมชอบภายในของคันนี้มากเลยนะครับ ผมว่ามันเป็นที่ที่น่าอยู่น่าขับมากเลยครับ คันนี้เนี่ยมากับ Option Club Sport Package นะครับ ซึ่งก็หมายความว่ามันจะมี roll cage ข้างหลัง แล้วก็ที่ดับเพลิงอยู่นะครับ ซึ่งจะช่วยเรื่องความปลอดภัยเวลาเราไปขับในสนาม มี roll cage อยู่ข้างหลังก็หมายความว่าข้างหลังเนี่ยมันจะไม่มีเบาะที่นั่งนะครับ แต่แม้ว่าจะไม่ได้เลือก Option Club Sport Package มาเนี่ย ข้างหลังมันก็จะไม่มีที่นั่งอยู่ดีนะครับ มันจะเป็นพรมไปหมดเลย ไม่เหมือนกับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง รุ่นอื่นๆ ที่จะมีเบาะเล็กๆ หรือว่า dog seat อยู่นะครับสำหรับ จี ที สาม เนี่ยเขาเอามันออกไปเลย เพราะยังไงเบาะเล็กๆ มันก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่ดีนะครับ และบนพรมข้างหลังเนี่ยตรงกลางมันก็จะมีเขียนว่า จี ที สาม แล้วก็มีช่องเก็บของเล็กๆ ด้วยนะครับ แค่นี้ข้างหลังก็หมดแล้ว และตอนนี้รีวิว Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สาม รุ่น เก้าเก้าหนึ่ง ก็จบลงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอีกวิดีโอหนึ่งที่รีวิวว่าคันนี้เนี่ยขับเป็นยังไงนะครับ ก็น่าจะประมาณอาทิตย์ สอง อาทิตย์ ยังไงถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ